สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องดีพี่น้องพากัน
พากันหนัง
มารับเอาของฝากพี่น้อง
มาลมมาหนาวพี่น้อง
สบายดี
ได้เห็นยามพากันนั่ง
เออ พากันหนังที่นายมะนาวพี่น้อง
แม่ เนี่ยก็แม่พุทธาเนาะเพิ่นฝากของมาให้เด้อขนมฮอด
เออ แม่พูดเพิ่นฝากมาให้
ฮอดแล้วเด้อแม่พุทธเอ้ยเด้อฮอดแล้วเด้อนี่
อืม
ของนางยุกิอันนี้
อืมมีขนมพี่น้อง
ของขี้ข้ามนั่น
คือใช่ว่าเขาเอาเครื่องมา
ของขี้ข้ามนั่นกินหมดแล้วพี่น้อง
<laughs>
ฮะ
สบายดีเด้อแม่พุทธาเอ้ยให้อยู่ดี
เขาเอาเครื่อง
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อสำหรับของฝาก
มีแฮง ขอบคุณขอบคุณเด้ อ
ทงนั่นนะสิเป็นของอัน
แม่
แม่ไข่ดาวบ่เด้อนะเห็นอยู่เดี๋ยวจังมื้อแลงจังจะเข้าไปให้เพิ่นตัวนี้เสือยายเงิงพี่น้องมีเสือตัวหนึ่งมีขนมแหน่
ไข่ดาว ตัวนี้ยายเงึง ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อแม่พุทธาเอ้ยอยู่ดีมีแฮง
มีแห้งเด้อ
อยู่ดีแห้งกันเด้อ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเพิ่นฝากนมฝากหยังมาให้เนาะ
ร่ำรวยกูค่ะ
ครับด้วยสร้างสาพัฒนารุ่งเรื่องลูกหลาน
นี่ เสือก็มีคือกันหากอยู่ในบ่ได้ออกมาโซ่
<laughs>
<laughs> ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อแม่เอ้ยฝากเสือฝากกระตุ้มขนมมาให้
ก็เลย
อันนางกินค่ำก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เอ้ยเป็นห่มโพห่มใจ ต่อไปให้ลูกให้หลานในบ้านเมืองเฮาเนาะ ก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขแม่ พูดก็เลย เสือกันหนาว
เสือแล่นเป็นเสือแล่นพี่น้อง
ข้าวต้มขนม นมยังแหละเพิ่นฝากมาให้
ก็มีขนม ขนมป๊อกกี้ว่ะ
แม่น
เอ้พี่น้อง
อย่างของนางกินค่ำเพิ่นก็ กินแล้ว
โอ้แล้วก็มียา
มียานำ
ยาดีกระเพาะ
ยาก็มีนะยาดมก็มีเพิ่นให้
ยา
ยาดีกระเพาะบ่นะ
เออยาแอเอ็ก
แม่น
ดีกระเพาะ แอเอ็กพี่น้อง
แล้วก็อัน
ของมียายเงิง
น่ะ แจ่วบองนั่น นางใบเงินสิถือมาเด้อแม่เอ้ยมื้ออื่นเพิ่นสิขึ้นรถ้
โอ ขึ้นรถมาแรง
มื้ออื่น
โอ้แรงมืออื่น
คันสิผากน้ำอันเครื่องนี้ย่านมันเฮิงนะย่านมันเน่าคือว่าย่านบ่ฮอดไว
อืม
แล้วใบเงินสิถือมาเอง
อืม
จังเอาให้ยายเงินอีกเทื่อหนึ่งเด้อขอบใจละลายเด้อแม่เอ้ยให้อยู่ดีมีแรงเด้อแจ่วบอง
โอ้แจ่วบอง
แจ่วบองของแซ่บเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นผากอันมาให้ยายเงิงแน่ แม่นยายเขียวแน่บ่
อืมได้ยินว่ายายเขียวนำคนละกระปุกบ่
ขอบ แม่นผู้ละกระปุก
ละเห็ดเองบ่
ละเฮ็ดเองลาว
แต่บอกฮะ
อืม
ยาย
แจ่วบองแม่พุทธา
แซ่บได้แจ่วบองเราเห็น ถ้าตำปลาแดกคันเด้ตำปลา
เราเคยเฮ็
เห็ดเนาะ
เราเคยเฮ็ดเออแซ่บอืม
ดเด้
ก็ผูกเคยเห็ดแซ่บแซ่บ
แต่ถ้าลองเห็ด
แซ่บบ่
เออ
หึ เธอนาน่ะบ่แม่นพิษหูตายเธอนานั่น <laughs>
แล่น
ใจขึ้นพี่น้องเอ้ยสิพาไปซื้อส่งใหม่
มันบ่อยากได้ส่งใหม่เนาะ
ออกมิตรแล
เออ อันบอกว่าทาเด้อเสียนชื่อส่งใหม่ให้เพราะว่าพิงมาส่องเห็นเจ้าเพราะว่าอย่าเพิ่งเมื่อมาอย่าเพิ่งเมื่อหม่ำพอแลนเลย ไปไล่เอาอยู่ครัวผู้แลนอีกได้สิแลนอีก
พบส่งใหม่
เออ
เขาคงส่งใหม่
ปบส่งใหม่อย่าเอามาซบเอากะ
บ่อยากได้ พบส่งใหม่
ทั้งหลายหมู่จะได้ส่งใหม่
เออ
มันแล้วมันบ่เคยซื้อแล้วมันก็บ่หานเนาะ
ตัวละ อัน ตัวละ120 บาทส่งนะซะแอลน่ะ30บ่บวกกันพอดีเป็น 150เขาส่งเพิ่นมันขาบหนุ่งหนังก็จนบ่อยากได้เลย
เขาโรงเรียนบ่เพิ่นก็
เออมัน
เออซื้อให้ใหม
เอามาค้นส่งพันค่าเสียกับเสียค่ากับ1,800พุ่นนะ
่ ปลาโถอันนี้ป่า1,800นะ
สองถุงของอันเอาใส่น้ำใบเงินแน่
อืม
แล้ว พวกนั้นให้มันซื้อมา มันจังอัน
ค่าผ่านะมันแพงเนาะ
ค่าผากมันแพง
อืม
1,800ถุงใบเงินสองถุงเนี่ย บ่ได้อันห้องแม่คิงค่ำกับบ่มีหยังหรอกมีแต่ห้องแม่พุทธานแล้วเพิ่นฝากมาให้ร้านเพิ่น
อ
มีขนืมอีหยังนมเนี่ย
ม
ไว้เงินหัวแม่ห้ามไปซื้อขนมมาแจะเราไปซื้อยาที่กระเป๋าตัวเอง
เขาก็แห้งสิไปกินหยัง
เอาคนมาบ่ได้มีหมู่บ่
มาผู้
บ่
มาผู้เดียวว่า
เดียว
มาผู้เดียวแม่
มาเฮิงบ่สิลง
บ่เฮิงปานใดเพิ่นว่า
เห็นมาเล่น
เพิ่นก็ มันก็อยู่หัวเนาะอยู่กรุงเทพก็ฝากมาให้เพราะว่าเพิ่นจะให้อยู่ให้กินเนาะ
อืม
ปลาแดกแจ่วบอง
เออแม่ผู้ชายไปอยู่กรุงเทพบ่
เออ
แม่นอยู่กรุงเทพ
แล้วเราอยู่แค่บ้านนอกอัน
บ่แล้วอยู่กรุงเทพ
กรุงเทพพู้น
แม่กินข้ามไปเอาเหมือนดี
ไปก็มากไป
ไปกับใบเงิน ไปบ้านเพิ่นเพิ่นก็แต่งนั่นแต่งนี่ให้
ไปเงินกับผู้ลงไปกับน้องปาง
มาฟังเสียมามื้ออื่นเด้อแม่ขุดเสียบองของแซ่บ มากิน
ป้า ปักป้างใช่บ่
มาปาง
มาปางถือใบเงินนะมาปาง
เออ
เขาก็จะลงเบื่อแหละพี่น้อง เดี๋ยวเอาเขาเบื่อให้อัน แม่นั่งไข่ดาวพี่น้องเลย
นี่ตามโตมีแต่โตงามๆเนาะ
แล่น แล่นเมื่อไหร่แล้วตกมาจากแล่นเมื่อ
มีแต่โตงามขอบใจหลายๆเด้อแม่เอ้ย แม่ฝากมาให้กระหนุ่ง คือกันก็งามอยู่ในบ่ได้ออกมาสู้ มีแต่ห้องอันห้องยายเงิงอ่ะ
ของยายเงิงตัวนี้พี่น้อง
ห้องยายเงิงตัวหนึ่งเพิ่นเขียนชื่อให้ข้างใน
กลับมาหอดเทือนพี่น้องป้าดโถบ่หันหน้ามาดูหำ
ไปขายรถเมื่อกี้
สมาขาวอวยสวยอยู่ในนั้นน่ะนะ
เต้มีเงินขาวจังได้ตากแดดบ่ทุกมื้อ
อ่ะสบายดี สบายดีป่าลุงเนี่ยว่าอามงาม
สบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุง
โอ้
เต้เต้นะมีเงินน้อย นี่ดีดี
ต่อจากอันคลิปเป้าเครื่องน้ำมันไม่ใหญ่คิงค่ำมาแหละพี่น้อง
นี่
ซุนจะบักหม่ำพี่น้องเอ้ย
ทุกที่
แล่นไปนำเอาอยู่ครัวผู้บอกว่าอย่าเมืออย่าเมือสิซื้อส่งนักเรียนให้ไปซบเอา เพราะว่าแล่นปบเจ้าหยุดๆก็บ่หยุดห่วย
โอ้ย
หยุดๆก็บ่หยุดแล่นไปทันอยู่ครัวห่วย
นี่ ว่าบอลมีเงินอยู่
มึงเป็นแนวใด วะ
บ่มีอยู่บ่เงิน
บ่ได้ดึงหูบ่
ดึงหูบาทหนึ่งใจขึ้นแฮง
แม่ง UFO
<coughs> บิดหูบาทหนึ่ง
หมอบ่อยากหาย
ขี่รถบ่ได้ขี่รถไปขวางหน้าเลยมันก็แนมเบิ่งหน้ามันสิแล่นอีกมันสิแล่นอีกมันบ่ได้อยากหลบมาได้ อยากให้ใช้งามก็ยากมึงหยุดเดี๋ยวนี้
เออ อืม
หิวหูเพิ่นบาทหนึ่ง
เออ
ซึ่งจึกมาขึ้นรถเดี๋ยวนี้
เออ
แล่นนำก้นรถบักอึ่ง เพิ่นก็ก้อยมาขึ้นรถเทื่อหน้านะมึงเฮ็ดแนวนี้เด้อว่าบ่เทื่อหน้ามันเม็ดหูกูซะมึงตายงึกหัว
เออ
ย่างนำก้นงอดๆแล้วบัดนี้
อืมอืม
มาขึ้นรถ
อืม
เพิ่นบัดนี้เนาะหลังจากที่เฮาเอิ้นใส่น่ะเพิ่นอันพากันยู่รถน้องหั้นเด้
อืม
พากันผู้หนึ่งขี่ผู้หนึ่งยู่อย่าขี่ของน้องของน้องสิหักพากันยู่แล่นบักหมามผถีบเนาะ บันไดทางหน้ามันอยากออกหั้นน่ะ ห้องผู้ใหญ่ขี่ให้เอามาเมียนก็บ่เมียนจอดอยู่บ่อนเก่าบ่นี่แหละสะเลงเงงอยู่บ่อนเก่า
อืม
บักอึ่งแล้วออกไปทางนี้ เพิ่นก็มาจอบอยู่หาแม่ส่องเห็นเฮายืนอยู่นี่แล่นลบคืนพู้
อืม อืม
ไปฮอดไปฮอด
ห่วยพุ่น
ไปฮอดขัวพุ
ฮอดครัวพุ่น
อืม
ไปฮอดอยู่ ฮอดขัว
จะติ้วใจขึ้นซะมันน่ะ
อืม
มันก็สิลบอยู่ดอกมันคือสิย้านเฮาแหมเฮาหิวหูมัน
อืม
มื้อวานนี้มื้อนี้
มื้อนี่แหละสดๆร้อนๆนี่แหละ
14 โมง 15 โมงนี้
อืม
โอ้โห
เห็นบ่เต้ก็อย่าดื้อคันติ้วใจขึ้นน่ะติ้วดึงหูโลดได้ติ้วบ่ได้สนได ถามอีดู ติ้วตีอีตีแนวใด
ผาดกด
บ่แล้ว
ไม่ใช่
บิดหูโลดแล้วดึงลากโลด
แม่เฮาไม่กล้า แม่เคี้ยวเฮาเลยสนใจ เอาไม่เลยตีเขาเลย
อืม
ตัวเองกะ
มันก็แล่นบ่ฮะ
สองเถื่อสามเถื่อสี่เถื่อห้าเถื่อหกเถื่อเจ็ดเถื่อแปดเถื่อเก้าเถื่อ10เถื่อ
โอ้มาหามก็แล่นหามือบ่ หึ
อยู่บ้านเฮาแม่เฮาเคยไล่ตีเฮา
ไอ้ก้าก้า
นี่
กราบดังแล้วลูกกราบพี่น้องเสดิร์ด
แม่ใหญ่เขียวลายพันอยู่บ่
อยู่บ้านนั่นนะแม่เฮาไล่ตี
ซื้อส่งนักเรียนให้ตัวหนึ่งพี่น้องแล้วก็กับสายแอวซื้อให้หม่ำจกมกนั่นลูกยายแปรนั่น
นี่
อืม
ดอกปีตาบีจ้า
ก็ซื้อขนมให้ถุงหนึ่ง
มูมีลามีนา
<coughs> เงินแม่เพิ่นให้เฮาน่ะ100
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฝากให้ลูกชายอีกก็100ฝากให้ไปกินโรงเรียนว่าซะมื้อละ 10,000มึงดูให้ลูกไปกินโรงเรียน
แม่โหลดขี่ไปใส่ บ่มีโหลดขี่อันนี้แทน
อื ม
บ่ได้ว่าสิให้มันฮอดมื้อละ10สิให้มันมื้อละ
อืม
แม่
2,000
อื
แม่มันบ่อยู่สิดัดนิสัยมันเบิ่ง
แม่
มันก็ไปหลับเอ้า
นี่ นี่นี่
ย้านมันไปเซ็นเขาหั้นแหละ
นี่นี่ นี่
เออมันเคยกิน
มุก
มันเซ็นได้เห็นบ่พอมันบ่ได้ถือเงินมามันคุ้มให้พ่อมันไปเซ็นให้
มุ ก
มันเคยกินแต่ถุงใหญ่ๆนี่มันสิกินถุงเนาะ
แม่ ตูบีเจบีซาบีโตบีตีนาเอา เจ ยา
บางคำคือเว้นอยู่อั่น
ฮีโฮฮีโฮย
บางคำคือเว้นอยู่กินข้าวเปียกน้ำจิ้ว
เมื่อคืนนี่อีกินข้าวเปียกของมันแซ่บ แต่บ่อยู่กินแต่บ่อยากกิน
อืม นี่
โทรศัพท์แม่ใหญ่เขียวบ่ฮะ
นี่ มินมินมิน
บ่กินก็ดีกันเรื่องมาก <laughs> ใส่นั่นใส่นี่
อืม
เพื่อจะได้กินกูรำคาญ
เฮาเมื่อยเนาะ
อืม
ตูตีเบอร์ตีจ้ะ
เออเพิ่นน่ะเฮาค้นไม้เพิ่นน่ะเพิ่นโทรมาหว่างเว้นนี่เด้
อืม
เฮาเมื่อยมื้อวานเพิ่นน่ะ
อืม
ไผสิมาส่งนี่ไอ้โด้บ่
อืม
อืม
ย่างมา
ย่างมาเอง
อืม อย่างเอง
ย่างตรงต้อยตรงต้อย
ย่างมานายเงิงนายเงิงมา
อืม
ลงมาหลินตารางเฮาแม่กล้วยน้อง
อืม
ใช่ ไอ้ไอ้อีน่ะห้องใส่
เฮาว่า
เฮาบ่ลงไปเด้อขึ้นมาหลินเทิง
อืม
แม่นขึ้น อยู่พอประตูพี่
นี่กับเกม
อืม
แม่นขึ้นไปบ่อน เวียดช่วยมั่ง
อืมหาย
เออ
เวิร์กเวิร์ก
ก็บ่เบิกแล้วหายเมื่อนะ ไอ้อี
กินได้ไหมแกกินได้ไหมคะ
ตูดีจ้าดีจ้า
ไอ้อีห้องนำอื้อมึงบ่มาหลินนำเฮา
ฮีโฮ มา ตูตูบีโตบีโต ตูบีโตบีโตฮีจีบีฮีตาตาฮีจีบูตาตาฮีโบฮีโบบีโฮ โฮบีโฮบีโฮฮีจีจีตาตาบีโตบีตา
มันหนึ่งขาวมา
อืม
ข้าวเย็นน่ะบัดช่วยแล้วนะปุ๊บเปล่า
ตำรวจมาจับ
หืม
จับจังได
มันใช้ตำรวจไล่
ตำรวจอยู่ในเกม
แต่ว่าแล้วนะใช้มันไหล
มันตอนนี้แหละตอนนี้ติดดาว
เออ
ติดดาวก่อนจังสิมีตำรวจ
มันสิย่างมาเนาะ
อ้าวขอบคุณนั่นแม่พุทธานะแม่ลูกพากันกินขนมเพิ่นจะสวดเนี่ย
ได้ไหม
ขอบคุณเยอะแม่บุตรได้
เออขอบคุณเด้อลูกสาวพุทธา
ชื่อ
ขอบคุณเด้อแม่พุทธา
เนาะ เออฝากเสือมาให้แม่แม่กับนุ่งโลดนี่
อืม
อ่า <laughs>
ยังกินน้ำ
คุณแม่ผู้เพิ่นเคยมาตอนนั้นน่ะแหละพี่น้องไอ้น่ะเพิ่นฝากมาให้ตอนเพิ่นมาเที่ยวตอนนั้นแหละ
เกี่ยวหักเกี่ยวหัก เกี่ยวหัก
มาเที่ยวลาวตอนนั้นเด้หลายคนก็คือสิจื่อได้อยู่ดอกพี่น้อง
อืม อืม
แม่พุทธาแม่พุทธาคนประเทศ
คนประเทศไทย
อืมคนกรุงเทพเลย
คนกรุงเทพมหานคร
ได้เรียกคนประเทศนั้นจ้ะ
ไอ้อีจะอยากกินนั่นน่ะนะลูกกินเบิดเด้อ
ลาว ละลาวบนน้องเตะ
อืม
อืม
เขาอยากเอาเกิดขึ้นบ่เบิดลุง
มันก็แซ่บอยู่มันจะออกนัวๆเค็มๆมันเป็นรสชีส บ่มักบ่หึ
รสสีที่เราหมัก
บ่มักก็บ่กินน้ำ
อย่าคายถิ่มเด้อ
เดี๋ยวค่อย เตรียมมาก่อน
มะกอกข่อยซับเจ้าโลดใด
คันอยากค่ายก็ไปค่ายลงปอนพุ
แซ่บ แซ่บกว่าเฮือนเฮา
เฮือนบ่คะมีขนมหยังแหน่ ป้ามาสู่ติวกินแหน่ ขนมเต้าหลักกินนำกันน่ะนะ หลักแม่
เออ
เอาส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ